ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้เจ้าตัวสวิตช์รีโมทของรถสวิฟท์ปี 2012-2017 นะครับว่า ถ้าเจ้าสวิตช์ตัวรีโมทตัวนี้ถ่านหมดเราควรทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้นะครับ อันดับแรกนะครับถ้าสมมุติว่าเรากด เจ้าตัว รีโมท แล้วเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะ เปิดได้หรือไม่มีเสียงนะครับ เราก็ต้องใช้ กุญแจด้าน หลังนะครับ นี้นะครับเรากดตรงนี้ออก จะมีตัว ก็จะมีตัว ดอกสำรองอยู่อย่างนี้นะเราก็ไขออกมา โอเคนะ ไข เรียบร้อย step แรก นะครับ เราไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ รถมันยังเตือนอยู่นะครับเหมือนกับรถเราเนี่ย แต่จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเรากดสวิตช์ได้ดังนั้นเราปิดก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ รีโมทใกล้ไปหน่อย อันนี้จะใกล้ๆนะครับคราวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับเวลาที่เราเปิดเครื่องรถมาแล้วนะครับเมื่อกี้จะมีเหมือนกับเสียงสัญญาณเตือนไม่ต้องตกใจนะครับนั่นคือเป็นกรณีเหมือนกับเรื่องของการฉุกเฉินเรื่องสัญญาณการขโมยก็จะดังมาด้วยดังนั้นวิธีเมื่อเราเข้ามาในรถแล้วเนี่ย เราก็รีบปิดสัญญาณเหล่านี้โดยครับโดยการเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกค้างไว้เหยียบเบรกแล้วก็เอาเจ้าตัว รีโมทที่ไม่มีกุญแจหรือว่าไม่มีตัว สวิตช์แล้วนะครับตรงนี้ เราก็พยายามกดปุ่มไปนะครับแล้วก็ ค้างไว้นะครับจะมีขึ้นปุ่มสีเขียวขึ้นมาแล้วก็กด โดยให้ไอ้เจ้าตัวรีโมทเนี่ยมันกดไปแช่อยู่บริเวณนี้พร้อมกับกดปุ่มนะครับแค่นี้เครื่องรถก็สามารถใช้งานต่อได้นะครับผม โอเคนี่คือขั้นตอนแรกนะครับ ของการใช้ตัว เราสามารถใช้เจ้าตัวรีโมทที่มีกุญแจอยู่ช่วยครับเจ้าตัวรีโมทที่อยู่ด้านบนเข้ามาช่วยได้นะครับ เอาละเดี๋ยวจะมีขั้นตอนถัดไปต่อนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนยังไง ขอบคุณครับ